สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมารายงานและก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 31 มกราคม 2565 วันนี้กิโลกรัมละ 56 บาทนะครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นมากๆเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง1บาท50 สตางค์จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองครับแล้วเราไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับมาดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นก็ไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่ 55 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวลงไปแค่เล็กน้อยที่ 13 สตางค์จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 58 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ถือว่ายังไม่ปรับลดและก็ยังไม่ปรับเพิ่มเพราะว่าราคายังคงตัวเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองครับ และสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ 49 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 10 สตางค์จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ